สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำลูกชิ้นหมูปั้นสด เนื้อนุ่มๆเด้งๆเอาไว้ทานกันนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่ Daddy เคยทำลูกชิ้นไก่เนื้อนุ่มๆเด้งๆไปแล้วนะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนำไปทำแล้วบอกว่าอร่อยนะครับ ก็เลยอยากได้ลูกชิ้นหมูเอาไปปิ้งขายบ้างนะครับวันนี้ Daddy ก็เลยจัดสูตรลูกชิ้นหมูปั้นสดมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ เอาไว้ให้เพื่อนๆเนี่ยทำทานทำขายกันได้เลย ลูกชิ้นสูตรนี้นะครับ เราทำเสร็จแล้วเราสามารถแช่ช่องฟรีซไว้ได้เป็นเดือนๆเลยนะครับ พอเราจะทานเราก็นำมาละลายน้ำแข็ง แล้วก็นำไปทอดไปปิ้งไปขายกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับ อย่างแรกหมูบด แปดร้อย กรัมแป้งข้าวโพด สอง ช้อนโต๊ะ รากผักชี สอง ราก กระเทียมไทยประมาณ ห้ากลีบ นำมาโขลกรวมกันให้ละเอียดนะครับ ตัวนี้จะช่วยเพิ่มความหอมให้กับลูกชิ้นของเราครับ ต่อไปผงปรุงรส หนึ่ง ช้อนชา ผงฟู หนึ่ง ช้อนชา น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น หนึ่ง ช้อนชา ใครจะใช้พริกไทยดำก็ได้นะครับ ต่อไปเกลือ หนึ่ง ช้อนชา แล้วก็ซีอิ๊วขาว สอง ช้อนโต๊ะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเรานำหมูสับที่เราซื้อมาจากตลาดเนี่ยมาปั่นให้ละเอียดอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะปรุงรสครับ ถ้าเครื่องปั่นของใครแรงวัตต์น้อยๆนะครับ จะต้องแบ่งปั่นทีละครึ่งนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ได้นะครับ เพราะว่าหมูเนี่ยเวลาปั่นละเอียดแล้วเนี่ยมันค่อนข้างเหนียวนะครับ พอเราปั่นหมูละเอียดดีแล้ว ขั้นตอนต่อไปเรามาปรุงรสกันเลยครับ อย่างแรกใส่แป้งข้าวโพดครับ ตามด้วยรากผักชีกระเทียม ผงฟู ผงปรุงรส เกลือ ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลทรายครับ ตบท้ายด้วยพริกไทยเพิ่มความหอมนะครับ จากนั้นเราก็บดทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ ขั้นตอนนี้เราใช้เวลาบดประมาณ สิบ นาทีครับ พอครบ สิบ นาที เนื้อหมูแล้วก็ส่วนผสมทุกอย่างมันก็จะเข้ากัน แล้วก็เหนียวขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะตักใส่กล่องที่มีฝาปิดไปแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครับ นี่นะครับ เนื้อหมูเนี่ยเนียนแล้วก็เหนียวแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรานำไปแช่ช่องฟรีซให้เป็นเกล็ดน้ำแข็งเลยนะครับ พอนำออกมาปั่นอีกรอบเนื้อหมูจะเนียนกว่านี้เลยครับ พอเราแช่ตู้เย็นครบ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เราก็จะนำออกมาปั่นอีกหนึ่งรอบครับ เรามาปั่นรอบนี้นี่เราจะใส่น้ำแข็งไปด้วยนะครับ เพื่อจะช่วยรักษาอุณหภูมิความเย็นของเนื้อหมูนะครับ มันจะทำให้ลูกชิ้นของเราเนี่ยมีความเด้งครับ เรานำมาปั่นก่อนหนึ่งรอบนะครับ พอเราปั่นละเอียดดีแล้วเราก็จะใส่น้ำแข็งลงไปครับ วันนี้ daddy ใส่น้ำแข็งบดประมาณหนึ่งถ้วยประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะปั่นต่อไปเรื่อยๆจนน้ำแข็งละเอียดเลยนะครับ พอน้ำแข็งละเอียดแล้วเพื่อนๆลองเปิดฝามาดูนะครับ ว่าเนื้อเนี่ยมันเนียนแล้วก็ฟูขึ้นหรือยังนะครับ ถ้าเนื้อฟูขาวแบบนี้แล้วถือว่าใช้ได้ครับ นี่นะครับ เนื้อเนี่ยจะละเอียดฟูแล้วก็ขาวขึ้นแบบนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ตักออกจากโถปั่นเตรียมไปปั้นเป็นลูกชิ้นได้เลยครับ ระหว่างที่เราปั่นลูกชิ้นอยู่นะครับ เราจะตั้งน้ำให้เดือดรอไว้เลยนะครับ พอน้ำเดือดพล่านแบบนี้แล้วเราเบาเป็นไฟอ่อนสุดให้น้ำนิ่งๆนะครับ เราถึงจะนำลูกชิ้นไปต้มได้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราล้างทำความสะอาดมือให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราจุ่มน้ำเล็กน้อยเพื่อไม่ให้ลูกชิ้นเนี่ยมันติดมือนะครับ แล้วเราก็กำลูกชิ้น สองถึงสาม รอบให้เป็นลูกกลมๆ แล้วก็ให้เนื้อแน่นๆนะครับ พอเนื้อแน่นดีแล้วเราก็ตักลูกชิ้นใส่ลงในหม้อได้เลยครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะครับ การปั้นลูกชิ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เราจะต้องปั้นให้แน่นนะครับ ไม่งั้นลูกชิ้นเราจะไม่เด้งนะครับ พอเราปั้นลูกชิ้นเสร็จแล้วเราก็ตักใส่หม้อต้มทิ้งไว้แบบนี้เรื่อยๆนะครับ ลูกชิ้นที่มันสุกแล้วมันก็จะลอยขึ้นมาครับ เราจะรอให้ลูกชิ้นเต็มหม้อแบบนี้นะครับ พอเต็มหม้อแบบนี้แล้ว เราก็จะต้มต่ออีกประมาณห้านาทีครับ พอครบห้านาทีเราก็จะตักขึ้นมาน็อกในน้ำเย็นนะครับ น้ำที่ใส่เนี่ยเราจะใส่น้ำแข็งไว้ด้วยเพื่อให้มันมีความเย็นนะครับ พอลูกชิ้นมันเปลี่ยนอุณหภูมิอย่างรวดเร็วนะครับ มันก็จะหยุดการสุกแล้วมันก็จะทำให้ลูกชิ้นของเราเนี่ยเด้งแล้วก็กรอบขึ้นด้วยครับ เราจะแช่น้ำแข็งทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับ พอลูกชิ้นหายร้อนแล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำนำมาทานได้เลยครับเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกชิ้นหมูปั้นสดเนื้อนุ่มเด้งนะครับ สามารถเก็บใส่ช่องฟรีซแล้วก็แช่ฟรีซไว้ได้เป็นเดือนๆเลยนะครับ หรือใครจะนำไปแปรรูปเป็นเมนูอื่นนะครับ ไปปิ้งไปทอด ไปผัดไปแกงได้หมดเลยนะครับ สูตรนี้ความเค็มเนี่ยกำลังดีเลยนะครับ ทานเปล่าๆก็อร่อย หรือจะทานกับน้ำจิ้มก็อร่อยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ